แต่ละมื้อละวัน มิวกี้ก็ไปจกน้ำอีกแล้ว แต่ละมื้อละวันเห็นแต่มิวกี้กับไก่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนแลง ค่ำกลางเว็นเพิ่นก็บ่ได้ย่างเลาะ เพราะว่ามันแดดเด้ ได้ย่างเลาะแต่ตอนแลงแบบนี้แหละ 4 โมงกว่าไก่มันอยากกินข้าวแล้ว มิวกี้เอ้ย จกแต่น้ำ หลิ้นแต่น้ำ บำบำบำ ยังคือ บำบำบำ มื้อน่ะน้ำเต็มตึ้งขาวทั่วทีปนะมื้อ ฝนตกมื้อน่ะ มื้อนี้ก็จักว่าตอนแลงกับค่ำบ่จักสิตกอีก ตักสะขี้ดินหน่อยหนึ่งเมื่อยเลย โอ้ย มุดดินนะลูก น้ำแม่เฮาก็เอาใส่ให้นางน้อยหลิ้นขุ่นเบิดอีกแล้วค่ะ เฮาก็เปลี่ยนให้มันใหม่ น้ำไก่ค่ะ น้ำไก่กินค่ะ ในถังกะพุ้ยน้ำก็มีแต่มิวกี้เก็บนั่นเก็บนี่ เก็บนี่ ก้อนปูนก้อนอิหยังถิ่มลงไป โอ้ย เกลือไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยสองโตอันนี้ เกลือไก่ยังบ่ได้อยากมาจับ เอ้ย ขี้ไก่บ่ฮะ มุดดิน มุดดิน มุดดินสิครบ ไล่จับเอาใหม่ไว้ ไล่จับเอาใหม่ จับก็จับลูกเจี๊ยบเด้ ญาดไก่กันแล้วพี่น้องเอ้ย โตมันส่ำนี่ค่ะ ใหญ่มันหัน จับเอาใหม่ จับเอาใหม่ นี่แต่บ่เห็นได้ ลิบลับมาโลดได้ เพิ่นอยากจับ มิวกี้แฮงโตการเลย ญาดไก่กันอีกแล้ว <laughs> เพิ่นหึ่นนะสาวอันนี้ ผู้ ผู้ถอดฮอดเกิบหึ่น ผู้ ผู้ นึกเกิบถิ่มละหึ่นบ่ได้ไก่ ไปจับเอาไป ไล่จับเอาเองไป ไปไล่จับเอาโลดเด้อ ได้โตใดก็เอาโลดเด้อ เออ เออ ไล่จับเอาโลด เออ เออ ใจ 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 ไล่จับ ไล่จับ อย่าบีบมันแฮงเด้อกี้ เกลือมื้อใดมันติแต่บ่เห็นนั่นแล่นมาใส่โลดนะ เวลาเกลือไก่เนี่ย อยากจับหั้นเด้ซะ โตใหญ่เพิ่นจับบ่ทันมัน ละจับบ่แพ้มัน บ่ได้ให้จับโตใหญ่เกินดอก แต่ว่าโตส่ำนั้นก็ยังดี อันนี้นำมิวกี้จับยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ อันนี้คือกันแล้วนี่ กี้อย่าบีบมันเด้อ อ๋อ สิเหยียบขี้แตก อันปะ ปะ ปะ ลูกปะ ປ້ອນໃສ່ຫັ້ນໄວ້ ເອີ ປ້ອນໃສ່ຫັ້ນ ຍົວະ ເພິ່ນປ້ອນໃສ່ຊຸມເພິ່ນ ປ້ອນໃສ່ຊຸມໄວ້ລູກ ປ້ອນ ປ້ອນ ຖິ້ມລົງ ເອີ. ໝຸດຄົບເດີ ໝຸດຄົບເດີ. ຊຸນລະມຸນ ຊຸນລະມຸນກັບໄກ່ເດັກນ້ອຍສອງໂຕນີ້.
ໄກ່.
ໄກ່ ໄກ່.
ເອີ.
ມິວກີ້ໄລ່ຈັບໄກ່.
ໄກ່.
ເອີ ເອີ.
ໄກ່ ໄກ່
ເອີ ໄກ່
ໄກ່
ໄກ່ ໄກ່
ໄກ່.
ໄກ່ ໄກ່.
ໄກ່.
ໄຜໃສ່ກໍຈັບໄກ່ລູກ ມອມແມມແຮງ. <laughs> ໃສ່ຊ່ອຍ ໃສ່ຊ່ອຍ ຢາກໃສ່ ເອີ ເດືອນ ເດືອນ ຜູ້ດຽວໃຫ້ຢາກໃສ່ຮອດສອງເສັ້ນຊ່ອຍ. ເອີ ເດືອນ ເດືອນ ເພິ່ນຢາກໃສ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໃສ່ ເດືອນ ເອີ ເດືອນ. ມືດໆເນາະ ຄືເປັນມືດໆວະ. ຫຼິ້ນນ້ຳອີກແລ້ວ ນ້ຳເຮົາກໍໃສ່ໃຫ້ໃໝ່ຊ່ຳໃດ. ສາວອັນຢາກເບິ່ງໜ້າຈໍນຳ ເບິ່ງມັນຕາຍແລ້ວບໍ່ຈັກໄກ່ນີ້. ປະ ປະ ໃຫ້ມັນໄປໄວ້ ໃຫ້ມັນໄປນຳແມ່ມັນໄວ້ ພໍດີແມ່ມັນຕອດ ແມ່ມັນຕອດ ຈຸບ ຈຸບ ເຈັບ ໄວ້ ໄວ້ ປະມັນໄປໄວ້ ພໍດີແມ່ມັນຕອດເຈັບ. ເອີ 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 ຮະ ແມ່ມັນຕອດຄືວ່າຫັ້ນບໍ່ຫຼາບບໍ່ ຮະ? ໃຫ້ມັນໄປ ເອົາໄວ້ ເອົາວາງລົງ ໃຫ້ມັນໄປນຳແມ່ມັນໄວ້ ໄປນຳແມ່ມັນໄວ້. ແມ່ມັນຊິເຕະ ພີ່ໆ ເອີ ເອີ ປຸບ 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 ຢ່າໃຫ້ມັນຈັບ ປຸບ. ຈັບໄກ່ບໍ່ໄດ້ ກຣີດ ໂອ້ຍ. ເອີ ເດືອນ ມຶງເດີພີ່ນ້ອງ ມິວກີ້ ຈັບໄກ່ບໍ່ໄດ້ ເອີຍ ໂອ້ ເຮີ້ຍ ຈັບໄກ່ບໍ່ໄດ້ເລີຍ ມາກຣີດປະກາດ. ເອີຍ ຕາຍແລ້ວ ບໍ່ຈັກໄກ່ຕົວນີ້ ປ່ອຍມັນ ປ່ອຍມັນ ປ່ອຍມັນແດ່. ອ້າວ ໄກ່ຄາວໄຫນແລ້ວ ມັນຊິຈັບໄດ້ອີກ ມັນໄປບໍ່ຫັນ. ຕະບິດ ເອີ ເອີ ເດ້ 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 ຕະບິດມັນກະຫັນກວ່ານີ້ ເອົາໄປ ຜູ້ໄປປ່ອຍໄກໆ ຜູ້ໄກ່ຂາວ. <laughs> ວຸ່ນວາຍກັບເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວົ້າພໍ່ກິນຂະໜົມໄວ້ບັດຫຍັງ. ເອີ ພໍ່ກິນຂະໜົມ ພໍ່ກິນຂະໜົມ ໄປນຳພໍ່ໄປ. ເອີ ພໍ່ກິນຂະໜົມຢູ່ຫາ ໄປໄວ້. <laughs> อ้าว สาวกี้เองไปฮอดก่อนพอใส่อีก ใช้ดอกขนมแล้ววะ ขึ้นไว้ เกือไก่ยามใด นั่งอยู่เตียงผู้ยังโดดลงฮอดเตียง ที่มาลิ้นอยู่ขี้ดินใช่ไหม รถจกมิวกี้กับหักแล้ว เขาบ่หักตักขี้ดินลิ้น กินข้าวแต่เว้นแท้เด็กสามโตนี่ มอมแมม เด้ หมากกล้วยสุกนี่ มิวกี้นี่ หมากกล้วยสุกแล้วนี่ คำหั่นเป็นหวีไว้สุกแต่เฮิง หมากกล้วยมันหักหั้นแหละเฮิง แล้วก็เฮาก็เริ่มเหลือง เพราะว่ามันบ่แก่ แต่ก็หวานได้ ข้อยกินแล้วนี่ หวาน ใช้กับโก้เด้ เออ กับโก้วะ ใช้หมากกล้วยเด้ลูก เออ มันหาหนู มันหาหนู บักด้ากับอีดีดีหาหนู หักจนแปนเบิด เหลือแต่กกน้อยๆ มันหาหนู เฮ้ย บักด้ามางะขาซะนี่ ไปเฮ็ดได้ลูก เหี่ยวมา อย่าไปชุนเด้ เหี่ยวมัน เออ เออ หมอนน้ำไหล เหี่ยวมัน เหี่ยวมัน เบิ่งนี่มิวกี้ สภาพมิวกี้นะ ดิน นี่ ดินทราย หุบดินหลิ้น หัวเต็มหมด มีแต่ดิน จักหน่อยสิพาอาบน้ำแล้วเพิ่นเลาะยาก่อน เออ กกหมากนัด ไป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  อย่าไปซุนเหี่ยวบักด้า เออ นี่เด้ ข่อยสะขี้ดินอยู่นี่ แต่ว่าคำฝนตกแฮงมันก็ยังบ่วิดอยู่บ่จัง คำฝนตกบ่แฮงยังว่าหางคามันอยู่นี่ มันก็สิบ่ได้โดไปไกลเนาะ ก็สิลงหม่องนี้ ถ้าฝนตกแฮง มันแฮงมันสิโดมาฮอดกองพี้บ่จัง แต่ในบ่อนที่ข่อยเซาะออกนี่คือมันต่ำ ถ้าสูงกว่านี้ก็เซาะบ่ไหว ดินมันแน่นลง ถ้าเดในพื้นที่ส่ำนี้ โอ้ย บางหันมันยังแดด เหื่อแตกเหื่อแตนบริเวณนั่นแหละ หนาเติบ มุดดิน มุดดิน มุดดินลูก นี่ นี่ ไต่เยอะอยู่ ปุ๊บปุ๊บ นี่ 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 มันจะครบ ยับมาอีก ยับมา ยับมาพี่ไว้ ยับมา เออ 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 เห็นแต่ฮอยเซาะ เพราะว่ามันไหล มันไหล คำบ่เซาะออกมันไหลพี่ มันตรงใส่ขาเด้ นี่ก็ยังบ่อยากวิดปานใด หันไปซัง มีแต่หมาขวัดลงมา ทั้งหมาทั้งไก่ขวัดลงมา ยังบ่อยากวิดปานใดบ่จัก ประมาณนี้ แต่เผื่อฝนแฮงมันก็พู้นเลย คันมันแฮงหลายมันก็โดไปไกลหั้นนะ ไปทางใดก็เห็นแต่มุด อีดี้ อย่าขวัดลงมาเด้อดี้ หมานี่โตดีเลย ถมสระ ถมสระ ถมสระอยู่ สระลงมาเลย หยังลูก อะไร อาบน้ำเด้อ ละอย่าหลิ้น ยังอาบน้ำสระหัวเด้อ ฮะ กูไปทางไหนก็มุดอีกแล้ว อย่าไปเก็บ มันตึก ตึกฮอดไม้ปิ้ง เฮ้ย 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 ปบ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ อยู่ไสก็มีเต็มไปเบิด มันแดด ระวังเตะเอาไม้นะ เอาอันขี้หมิ่นมาปลูก ไก่บ่สับดอกมันนั่นน่ะ ออกดอก อิหยังลูก เอ๋ เออ โอ้ โอ้ย เจ็บเลยเด้ ไปเตะเอาไม้ เจ็บ ตาบ่แนมทาง เจ็บ <laughs> จักอยากเฮ็ดหยัง โอเคพี่น้อง ส่ำนี้แหละเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง